สวัสดีครับพี่น้องหากินแบบบ้านๆครับผม วันนี้สิพาพี่น้องมาเผาปลาครับพี่น้องเผาปลาหรือว่าปลาย่างเกลืออมตะไคร้ครับพี่น้องนี่ ชื่อเมนูผมปลาย่างเกลืออมตะไคร้ครับปลาช่อนย่างเกลืออมตะไคร้ นี่แหละ <laughs> นี่ครับผม ชื่อเมนูนี่สุดยอดเลยครับพี่น้องนี่ครับผม ปลาเบ็ดเฮ้านี่ละ สิจัด ย่างเกลือหรือว่า เผาแซ่บๆสู่พี่น้องกินครับพี่น้อง นี่แหละครับผม ปลาตัวใหญ่งามๆเฮา สิจัดแซ่บๆโอบเกลือเรียบร้อยแล้วครับพี่น้อง เดี๋ยวรอทานได้ที่ก่อน นี่ครับผมว่าโตมันกำลังแบบว่ามันก็สิย่างเกลือคือสิแซ่บเนาะครับให้ นี่ครับผมสุดยอดแล้วครับปลาธรรมชาติเฮานี่มัน บ่ต้องห่วงเลยครับความแซ่บ อึ๊บออกมาเลยครับ อึ๊บ ส่วนหัวใส่ก่อน อึ๊บ โตยาวครับพี่น้องเต็มเลย นี่ครับผม อย่างแซ่บๆ เบิ่งกับพี่น้องควันออก ต้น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 เลย หอมขนาดครับ ยอดอีหลีครับ เมนูนี่ ตั้งแต่แมงวันหลาย
โอ้ยพี่น้องเอ้ยกินข้าวบรรยากาศ
พี่น้อง
แซ่บ
<coughs> โกตีดิ
โคของปลอมตัว
<laughs> มาอยู่ไรยองเลย
ไม่ใส่บาตรย่านโควิดมาเท่าหนึ่งเขาท่านอยู่ เอา มันหลายเขามันบ่เบิ่งของเขา มันจกต้ม
ต้มไม่มัน
ปลาเขียวไปใส่บาตรฮะ ย่านโควิด พระเมืองคนหลายคนมาไปใกล้
ตั้งแต่แมงวัน พี่น้องเผาปลา
เอาคนไหนพี่น้องเอ้ยคนน่ะ
ต้องกินก็ลิ้นจี่กับเขากันด้วยครับ
ครับ
เอ้า
พวกคุณสองตัวนี่มันงามครับแบบมันขึ้นมาเออเหมือนโยนอยู่เลย
มันชื่อไก่แตงกิ่งมัน อันเดี๋ยวส่งมา แตงกิ่งตรงไหน คูณตรงนี้
หมกไก่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะจำบักไงพุ่นน่ะ ข้ามพุ่นน่ะ
ครับผมกับข้าวบ้านเฮา
เอ้ยกินง้อๆอยู่ไก่ โอ้ยแต่มันเกี่ยวกับการกินสาย
แล้วถ้า ข้าวโพด <laughs> ข้าวโพดแล้วเด็กเก็บ
มันบ่สนใจเขาก็เขากัน
มาเด้อพี่น้องกินข้าวอย่าสิว่าบ่เอิ้น
ใส่ปลาข้าวใหญ่พี่น้องเอ้ยพุ่นน่ะ
เนี่ยปลาเบ็ดเขาไปใส่นำกัน บรรยากาศทุ่งนาหิมทุ่ง อร่อยอยากเคี้ยวปื้อๆเนาะ
นี่มืออร่อยนะ นอนหน่อย
กินแล้วก็นอนเด้
แดดออกเฮ็ดบ่ได้เวียกบ่ยามมื้อเช้ามื้อแลง ถือว่าทำบุญไป
ไปได้เด่นสันบ่
เพื่อนเห็นสั่นล่ะเห็นหน้าเขาก็เบิ่งบ่ติดเขาว่า
บ่เจริญในซุมนี้
พี่น้องเอ้ยใส่บ่ใหญ่พุ่นน่ะ กินบ่แซ่บเป็นแซ่บ
อ๋อ ลงไปไหม ไม่ จับตุ่มเด้
กินเองก็แซ่บอยู่
แซ่บนะครับ
ไม่ต้องมาจอยใช่ไหม
ปลางามนี่มันมักสิจอยจ้ะ
บ่จอยไปไหนดิ
บ่จอยตัวนึงไงตัวนึงมันจอยไม่ดูดมันเลยปล่อย มันเป็นเหลี่ยงดูด
มันจอย
มันจอย ค่าตัวนี่
ใส่เงี้ยจังอ่ะ
ไงก็นี่
เงี้ยใส่เงี้ยจังบ่
อ๋อไงไงก็จิ้หรีด เขามาขายจิ้หรีดพอดี <laughs> นั่งยางมารถขายจิ้หรีดนะ
กินลิบบ่ตาย
บัว จิ้หรีดอ่ะ เขาเลี้ยง ได้ถาด ก็เลยว่า เอามาให้พวกเด็กใส่เบ็ดนะบอก ไก่
ปลาสานึ่งปลาสาอย่างไร
ตายอยู่ได้ปะ แล้วเขาเอาลงกันหลายเด้
ฮอดปีหน้าตายโมงปีนี้ ใหญ่แห้งนะ
ตั้งซุ่มเอามาปล่อยเนี่ย ซุ่ม
ออกไปมันก็จะออกอย่าง
ปล่อยย้อน <laughs> ปล่อยย้อน
เขาแซวมันสูง
มันมาคอ ปลาเค็งปลาดุกออกได้ซุ่มอื่นบอกว่าได้ เพราะความจางล่ำที่ดี อันมีฝนแห้งเนี่ย
มันเหมือนขึ้นน้ำ
จวดไปเลยเด้อ ส่วนปลาเค็งกันปล่อย
ซักขึ้นเลย
เป็นสัตว์ยานของมัน
ยกขึ้นมา
อ๋อลงไปมั้ง ยังไงดิบ่เหลือได้น่ะ ทิ้งเงียนซะดิ
ร้านมาจากนี่กันจะได้หมามันเขาเลี้ยงก็โหคือกัน
มันบอกว่า เมียนแม่จริงเรียบร้อยเลย
มันเอาขันบอกมันใส่
บอกใส่ คันบ่บอก
ขันบอกก็
อยู่ซื่อ
บ่กล้า อย่าให้มัน นอนนี่มันเศร้ามากนะบ่ว่าจะเสียวตีนเหยียบ บ่สนบ่ให้
เอาเบื่อ
ก็เกี่ยว
มันอ้วนนี่คือไผบ่
กินดีนอนดีไอ้
คือเพิ่นนั่นคือกันครับ นอนดี
ก็ดีนอนได้
นี่มันเจ้าบ่ตื่นเนี่ย ปุ๊บปุ๊บก็ได้ เคลียร์ก็บ่ตื่น ตัวอื่นน่ะอีน้ำดำหมูสิ่งมันแล่นตรง เพิ่นนี่นอนอยู่ในหูอย่างเดียว แซ่บพี่น้องแซ่บ
ไปเถอะว่ะอย่าไป
อย่าไปไรอย่าไป
จริง
ยัง
เอามา
ยังยินเสียงยังได้เลย นี่ถามว่ากินกลางปลาเนี่ย
เตือนมากินเลย
เออบ่กิน
เอาโคนมากิน จะได้มา เนี่ย จะมาเอาเพื่อน เนี่ย
เสียงอยู่ใกล้ๆมันเลยเนี่ย โอ้
นี่หัวหลวงพักของผม บวกก็เกิด เอาวางไว้
อันนี้หมากยังบ่ หมากยังเพื่อน
ตัวแปลกเลย
บ่แปลก
เอาแปลก เรื่องของบัวแม่เบิ่ง ก้านอยู่บ่เกิด
ขึ้นขึ้น ข้าง
อย่าไปเอาเพิ่น
หัวมันมากพอ
มีขึ้นโซ่ขามันก็บ่ค่อยเฮา แต่กี้เราบอกมันดูมันก็เฮา เราหายมันจักความปันไม้
มักกดตีเนี่ยกวางมันสิได้ มันมักถือเสียมาหาถือเสียมา ถือเสียนี่ ถือเสียอยู่มันนะ เอาไปให้ไปสิมากคน แล้วกินให้กิน
ไปเสีย
ให้กิน
เจ้าว่ามีของ เอาไปแล้วเอาบุญไปเอากินมา
เอากินทำไม
เอาลูกตากิน เอาไปให้เราหน่อยไม่กินแล้ว อันนี้กินสามมื้อยังอยู่คนเดียวนี่หั่น
นี่น่ะ
นี่หั่นยังเห็นอยู่ อยู่เลาะ
แสดงท่านได้ขึ้นมาเลย ท่านได้ขึ้นมา
มองอยู่ ว่าพอย่างไปนี่ ยัง
พี่น้อง ต้นนี้สิเอาไปให้ป้ากับลุง
<coughs>
ปันกันกิน
มันหลาย
มันหลาย กินซ้ำนี่ก็พอแล้ว
หากินใหม่
แบ่งกันกิน เดี๋ยวไปเพิ่นก่อน เดี๋ยวเพิ่นสิกินข้าวก่อนครับ ครับผม มื้อนี้หากินแบบบ้านๆ ก็เผาปลาสู่พี่น้องกินนะครับ พี่น้อง เผาปลาแซ่บๆ โอ้ย กับบรรยากาศตรงไฮ่ตรงนาคือเก่าแล้วครับพี่น้อง ก็ฝากเป็นกำลังใจให้หากินแบบบ้านๆ ครับผม ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันคือเก่าครับผม ที่สำคัญครับ อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ครับผม จั่งบ่พลาดคลิป เดี๋ยวคลิปต่อไปสิมีหยังก็จั่งถ้าลุ้นถ้าเบิ่งนำกันนะครับ มื้อนี้ลาไปก่อนครับ สวัสดีครับ